สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายที่ดินสวยราคาถูกที่สกลนครนะคะหกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดนะคะ อยู่เขตอำเภอเมืองนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนครแปดกิโลนะคะ อยู่บ้านบอนตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครนะคะ อ่า มาทางวัดถ้ำผาแด่นนะคะ ถนนสองสองสองสามสามเก้านะคะ ที่ดินติ๊กด้านหลังติดถนนคอนกรีตเอ้ยถนนสาธารณะด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหมู่บ้านนะคะ วิวภูเขาสวยงามมากวิวทุ่งนา เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวกันเสร็จ ในคลิปนี้ไม่มีภาพบ้านไม่มีภาพรั้วอะไรนะคะ เพราะว่าพามาเลาะหลังบ้าน มาดูต้นไม้หลังบ้านหกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวาบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำเขตชุมชนไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตนะคะ พร้อมนะคะ อันนี้สักทองนะคะ สักทองทั้งนั้นเลยนะคะ พามาดูต้นไม้ด้านหลัง สักทอง อันนี้พะยูง เอ้ยอันนี้ยางนา ยางนานะคะ สามารถลงเชื้อเห็ดได้เลยนะคะ เห็ดละโงก อันนี้ขนุน ขนุนอ่าทองประเสริฐนะคะ สักทองนะต้นใหญ่ ยางนาก็ใหญ่ แต่ไม่เท่าสักทอง ดูสักทอง สักทอง ต้นใหญ่นะคะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะคะ ในสวนติ๊กนะ สวยงามมาก ใครชอบแบบธรรมชาตินะคะ ผสมผสานนะคะ ไม้ผลนี่มี มีทุกอย่างผสมผสานอะคือ อย่างละไม่เยอะนะคะ อย่างอย่างลำไยก็ประมาณสิบกว่าต้น ลิ้นจี่ก็ประมาณสิบกว่าต้นนะคะ อย่างเงาะนี่ก็ประมาณเจ็ดแปดต้น คือผสมผสานในทุกอย่าง ทุเรียนนี่มีห้าต้น ต้นใหญ่อยู่สามต้น ต้นเล็กอยู่สองต้นนะคะ แต่มะม่วงนี่มีเยอะหน่อย มะม่วงนี่มีโชคอนันต์มี อ่า อะไรอ่ะ มีโชคอนันต์มี มะม่วงเมืองย่ามะม่วงอ่าแก้วขมิ้น นะคะ มีมะม่วงเบา นะคะ บรรยากาศในสวนมาให้ชม ร่มรื่นมากนะคะถ้าใครชอบสวนนะคะ ได้เก็บกินผลผลิตทุกอย่างนะคะยกเว้นทุเรียน นอกนั้นได้กินเก็บกินผลผลิตหมดแล้ว อ่า มะยงชิดก็มี กระท้อนปุยฝ้ายก็มี มังคุดนี่มีอยู่ สองต้น แล้วก็ ลองกองมีอยู่ ต้นเดียว นะคะ บรรยากาศดี ดีแฮง ดีมากดีมากดีมากมาย บรรยากาศในสวน มีไผ่กิมซุง ไผ่เลี้ยงน้องไผ่ซางหม่น ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งนี่สามารถหักกินหน่อสดๆได้เลยนะคะ นะคะ ผักหวานป่ามีอยู่สามสิบกว่าต้นนะคะ แล้วก็มะนาวมีอยู่สามสิบกว่าต้นนะคะ อันนี้คือ เงาะ อันนี้ก็เงาะ อันนี้ลิ้นจี่ ลำไย ลิ้นจี่ลำไย ถ้า ใส่เชื้อเห็ดนะ จะสุดยอดมากเลยเพราะในสวนติ๊กติ๊กไม่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วนะคะ ด้านล่างติ๊กก็ไม่ได้ปล่อยว่างเปล่าประโยชน์นะคะ สับปะรด สับปะรดแล้วก็ ดอกกระเจียวหวาน นะคะ ด้านล่างมัน ด้านล่างไม่ได้เปล่าประโยชน์นะคะ ไม้ผลไม้ยืนต้นเต็มพื้นที่นะคะ นี่ ผักหวานป่า หวานป่ากำลังแตกยอด กำลังแตกยอด ติ๊กเก็บไปขายวันนั้น ไปขายกับหน่อไม้ ผักหวานป่านี่สามสิบกว่าต้นนะคะ ต้นใหญ่นี่ประมาณสิบกว่าต้น ต้นเล็กนี่ก็สิบกว่าต้นเหมือนกัน นี่ น้ำกำลังแตกยอดพี่น้อง แกง อยากกินแกงผักหวานก็ไม่ต้องไปไกล เดินออกจากบ้านมานิดเดียวก็ได้กินละ ผักหวานป่า มาดูพาไปดู ลงไอ้ พวกพริกพวกมะเขือใหม่ ด้านล่าง นี่ทุเรียน ไม่ใช่ต้นโตนะ ต้นโตอยู่โน่นสามต้น ใหญ่มากใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ถือว่าต้นเล็กนะคะ แต่ยังไม่ได้ผลผลิต ทุเรียน ขนุนนี่จะเยอะมาก ในสวน มีทั้งแดงสุริยา มีทั้ง อ่า อะไรนะ ลืมชื่อไปละ แดงสุริยาและอะไรอ่ะ ติ๊กลืมไปแล้วนะ คนแก่ไอซัมเมอร์ใกล้จะถามหาแล้วมั้ง <laughs> กำลังแตกยอด ผักหวาน บ่ได้อึดได้อยากเนอะในสวน บ่ได้ให้อึดให้อยากถ้ามาซื้อนะคะ มะละกอก็เต็มพื้นที่ มะละกอ พริกมะเขือ ฟักทอง ใช่หมดเลยนะคะ เลาะตรงนี้ไปนะคะ ที่เดินไม่หอดแล้วหอบแหกๆละ วิวก็สวยมากตรงนี้ สุดเลาะเขตนี่ไปนะคะ พริกมะเขือ มะละกอ แล้วก็ มะระขี้นก ฟักทอง เต็มหมดเลยนะคะ เลาะ ไปสุดโน่นเลย บรรยากาศตรงนี้จะสวยงามมาก วิวจะสวยงามมากนะคะ คลิปแต่ละคลิปว่าจะไม่ทำยาวแล้ว มันเดินได้เดินแล้วมันก็ยาวนะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณ สำหรับการติชมขอบคุณ สำหรับกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากมายก่ายกอง ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามติ๊กนะคะ ขออภัยที่คลิปนี้ไม่มีภาพบ้านไม่มีภาพรั้วอะไร นะคะ มีแต่บริเวณในสวนนะคะ ขอบคุณมากมาย อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ